ตามโครงการตำรวจไทยใจดีตามสั่งฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ของสภ.เมืองพัทยาหรือที่ใช้สโลแกนว่าอิ่มตามสั่งตังไม่ต้องจ่ายบายพัทยา ซึ่งได้จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับการกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของโครงการ จึงได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณภาคเอกชนผู้สนับสนุน ทั้งในส่วนของโครงการตู้ปันสุข โครงการตำรวจไทยใจดีตามสั่งฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์รวมถึงกิจกรรมอื่นๆของสภ.เมืองพัทยาโดยวันนี้ทางพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาได้ปรุงอาหารผัดหมี่โบราณผัดกะเพราไก่ไข่เจียวไชโป๊ และได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารจากบริษัทหลักแดนสยามจำกัดอาจารย์ศักดาการจนะวนาลัยผู้บริหารวิทยาลัยดุสิตธานีคุณอิทธิวัฒน์วัฒนศาสตร์สาธรผู้บริหารโรงแรมในเครือฟลิปเปอร์ตัวแทนจากภัตตาคารปลาทองพัทยาคุณนิพิษเกตพงษ์พัฒน์หรือพี่ปุ้ยเมืองจำลองมาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งได้ร่วมกันประกอบอาหารเมนูเด็ดส่งต่อความสุขให้กับประชาชน